บ้านของผมอยู่จังหวัดเล็กๆ ทางภาคใต้ เป็นบ้านไม้เก่า ยกใต้ถุนสูง และเป็นบ้านที่คนในละแวกนั้นรู้กันดีว่า บ้านนี้มีครูหมอมโนรา พ่อของผมเป็นครูหมอมโนรา สืบสายครูมาหลายชั่วอายุคน ตั้งแต่ปู่ ทวด และครูบาอาจารย์ก่อนหน้า ทุกปีจะมีพิธี มีบายศรี มีเครื่องครู มีการรำถวาย มีเสียงปี่ กลอง ฉิ่ง ฉาบ ดังก้องไปทั้งหมู่บ้าน แต่ผมไม่เคยอินกับมันเลย ผมโตมาในยุคมือถือ อินเทอร์เน็ต โซเชียล เพื่อนในเมือง มหาวิทยาลัย โลกมันไปไกลแล้ว ผมมองพิธีเหล่านั้นเป็นเรื่องโบราณ เป็นความเชื่อของคนรุ่นเก่า ผมไม่กล้าพูดว่ามันงมงาย แต่ผมไม่เชื่อ พ่อเคยพูดกับผมบ่อยๆ ถ้าเอ็งไม่รับครู ครูไม่ได้โกรธ แต่ครูจะเตือน ตอนนั้นผมแค่ยิ้มและคิดในใจว่า เตือนอะไรในเมื่อมันไม่มีจริง ผมปฏิเสธพิธีรับครูทั้งที่เป็นลูกคนเดียว ผมไม่ยอมขึ้นบายศรี ไม่ยอมรำ ไม่ยอมจุดธูป ไม่ยอมกล่าวคำบูชา ผมบอกพ่อว่าขอใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา พ่อไม่ว่าอะไร แค่พยักหน้าและพูดเบาๆว่า ครูไม่บังคับ แต่ครูไม่ทิ้ง ไม่กี่เดือนหลังจากนั้น ผมเริ่มป่วย เริ่มจากปวดท้อง ปวดแบบจุกๆ เหมือนมีอะไรมาบิดอยู่ข้างใน กินยาไม่หาย นอนก็ไม่หาย ปวดเป็นๆหายๆ แต่หนักขึ้นเรื่อยๆ ผมไปโรงพยาบาล ตรวจเลือด เอ็กซเรย์ อัลตราซาวด์ หมอบอกว่าไม่พบความผิดปกติ แต่ผมรู้สึกว่าร่างกายผมไม่ปกติ คืนหนึ่ง ผมนอนหลับไปด้วยความเหนื่อย และนั่นคือคืนแรกที่ผมฝันถึงท่าน ไม่ใช่ฝันน่ากลัว ไม่ใช่ฝันหลอน แต่เป็นฝันที่นิ่ง สงบ และจริงเกินไป ผมฝันว่าตัวเองยืนอยู่กลางลานบ้าน มีเสียงปี่มโนราดังแผ่วๆ เหมือนลอยมาตามลม ตรงหน้าผมมีชายชราคนหนึ่ง สวมชุดมโนราสีหม่นแต่สะอาด ท่านไม่ได้ยิ้ม ไม่ได้ดุ แค่มองผมด้วยสายตาเมตตา แล้วพูดเพียงประโยคเดียวว่า เจ็บเพราะเอ็งหนี ไม่ใช่เพราะครูทำ ผมสะดุ้งตื่นพร้อมกับอาการปวดท้องที่แรงกว่าทุกคืน เช้าวันนั้นพ่อมองหน้าผมเหมือนรู้ทุกอย่างโดยไม่ต้องถาม พ่อพูดแค่ว่า ครูเริ่มเตือนแล้ว และผมเริ่มไม่แน่ใจอีกต่อไปว่า สิ่งที่ผมปฏิเสธมาตลอดชีวิต อาจไม่ใช่เรื่องที่ไม่มีจริง หลังจากคืนนั้น ผมนอนไม่หลับไปเกือบทั้งคืน เสียงเรียกชื่อ เสียงลากของ รองเท้าครูผู้หญิงที่วางไว้หน้าบ้าน ทุกอย่างมันเหมือนมีใครตั้งใจจะบอกผมบางอย่าง แต่ยังไม่ยอมพูดตรงๆ เช้าวันต่อมา ผมไปโรงเรียนด้วยอาการอ่อนล้า เด็กๆในห้องเรียนดูเหมือนปกติ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ไม่ปกติ นักเรียนป .หก ห้องหนึ่ง ไม่มีใครเข้ามาเรียนเลย ผมเดินไปถามครูประจำชั้น เธอชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะพูดว่า วันนี้เป็นวันครบรอบนะครู เด็กๆเขาไม่อยากเข้าเรียนห้องนั้น ผมถามต่อ ครบรอบอะไรครับ ครูคนนั้นไม่ตอบ แต่ชี้ไปที่อาคารเรียนเก่า ตึกไม้สองชั้นที่ปิดใช้งานมานาน และห้องเรียนที่ปิดตายอยู่ตรงมุมสุด คือห้องเดียวกับที่ผมจะต้องไปสอนแทนครูที่ลาป่วย กุญแจห้องเรียนเก่าหนักและขึ้นสนิม พอไขเข้าไป เสียง แกรก ดังสะท้อนในทางเดินว่างเปล่า กลิ่นอับผสมกลิ่นฝุ่น เหมือนห้องที่ไม่มีใครเปิดมาหลายปี แต่สิ่งที่ทำให้ผมหยุดกึก คือ กระดานดำยังมีลายมือเขียนชอล์กค้างอยู่ วันนี้ครูจะสอนบทสุดท้าย ลายมือหวัดเหมือนเขียนด้วยความรีบ หรือไม่ก็มือสั่น ผมกำลังจะลบกระดาน แต่ทันใดนั้น เสียงเก้าอี้ขยับดังขึ้นด้านหลัง ครืด ทั้งที่ในห้องมีผมอยู่คนเดียว ผมหันไปมอง เห็นโต๊ะนักเรียนแถวหลังสุด มีฝุ่นฟุ้งขึ้น เหมือนมีใครเพิ่งลุกออกไป หัวใจผมเต้นแรง เหงื่อเย็นไหลตามแผ่นหลัง และในความเงียบนั้น เสียงผู้หญิงก็ดังขึ้นอีกครั้ง ครูคะ เด็กๆยังไม่กลับบ้านนะคะ เสียงนั้นดังมาจากหลังห้อง ใกล้หน้าต่างที่มองออกไปเห็นบ้านพักครูหลังสุด คืนนั้นผมตัดสินใจถามครูเวรกลางคืนตรงๆ เขานั่งสูบบุหรี่หน้าป้อมยาม ก่อนจะพูดเสียงต่ำ ครูผู้หญิงคนนั้นสอนอยู่ห้องนั้นแหละ เธอหายไปหลังเลิกเรียน ไม่มีใครเห็นเธอกลับบ้านพักอีกเลย แต่ทุกคืนจะมีไฟติดที่บ้านพัก และทุกเช้าห้องเรียนจะมีรอยชอล์กเพิ่มขึ้น ผมถามเบาๆ แล้วเด็กๆล่ะครับ ครูเวรเงียบไปนาน ก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้ผมขนลุกทั้งตัว เด็กบางคนบอกว่ายังเห็นครูยืนสอนอยู่ แต่ไม่มีหน้า คืนนั้นผมได้ยินเสียงเก้าอี้ขยับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่จากหลังโรงเรียน แต่มาจากใต้บ้านพักของผมเอง และเสียงผู้หญิงกระซิบชิดหู พรุ่งนี้ครูต้องมาสอนแทนฉันนะ เช้าวันถัดมา ผมตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกเหมือนไม่ได้ตื่นคนเดียว ใต้ถุนบ้านเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงลม มีแค่เสียงกระดาษพลิกเบาๆ ผมชะโงกหน้าลงไปมองจากบันได แต่ไม่เห็นใคร จนสายตาไปหยุดอยู่ที่โต๊ะไม้เก่าตัวหนึ่ง ที่เมื่อวานยังไม่มีอะไร วันนี้มีสมุดเช็คชื่อวางอยู่ ปกสมุดสีซีด มีชื่อโรงเรียนพิมพ์ด้วยตัวอักษรเก่า ปีการศึกษาถูกเขียนไว้ว่า พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทั้งที่ตอนนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผมเปิดสมุดอย่างลังเล หน้ากระดาษกรอบ บางหน้าเปื้อนรอยน้ำ เหมือนเคยโดนฝน หรือไม่ก็น้ำตา รายชื่อเด็กนักเรียนถูกเขียนเรียงไว้เป็นระเบียบ แต่ช่องสถานะ ทุกคนถูกขีดว่ามาเรียน ยกเว้นชื่อเดียว ชื่อที่ถูกวงกลมซ้ำๆจนกระดาษขาด ครูอ่อน ชื่อเดียวกับครูผู้หญิงที่หายไปจากโรงเรียน หัวใจผมเริ่มเต้นแรง เพราะถัดจากช่องชื่อครู ไม่มีคำว่าลา ไม่มีคำว่าขาด มีแค่คำเดียว เขียนด้วยลายมือหนักแน่น ยังอยู่ ช่วงสายผมเอาสมุดไปถามครูอาวุโส พอเธอเห็นปกสมุด มือที่ถือแก้วกาแฟสั่นทันที เอามาจากไหน ผมเล่าให้ฟังทั้งหมด เธอฟังเงียบก่อนจะถอนหายใจยาว ครูอ่อนไม่ได้หายไปเฉยๆ เธอเสียชีวิต แต่ศพไม่เคยถูกพบ เธอเล่าว่าวันสุดท้ายที่เห็นครูอ่อน คือวันที่เธอสอนแทนครูคนหนึ่ง ในห้องเรียนเก่าหลังโรงเรียน หลังเลิกเรียน เด็กทั้งห้องกลับบ้านหมด แต่ครูอ่อนไม่เคยออกมา คืนนั้นผมฝัน ฝันว่าตัวเองนั่งอยู่ในห้องเรียนเก่า เด็กๆนั่งเรียงเต็มห้อง ไม่มีใครพูด ไม่มีใครขยับ ครูออนยืนอยู่หน้าชั้น หันหลังให้ผม เธอพูดด้วยเสียงแผ่วๆ ช่วยเช็คชื่อให้ครูหน่อย ผมก้มดูสมุด รายชื่อเด็กถูกขีดว่ามาเรียนทีละคน จนมาถึงชื่อสุดท้าย เป็นชื่อของผม มือผมสั่น ไม่กล้าขีด ทันใดนั้น ครูออนก็ค่อยๆหันมา ใบหน้าเธอว่างเปล่า ไม่มีตา ไม่มีปาก แต่เสียงยังดังชัด ครูมาแล้ว ถึงตาเธอต้องอยู่แทนครูแล้ว ผมสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว เสียงระฆังโรงเรียนดังขึ้นทั้งที่ยังไม่เช้า และในสมุดเช็คชื่อเล่มนั้น ชื่อของผมถูกขีดว่ามาเรียน ทั้งที่ผมยังไม่เคยแตะปากกา คืนวันนั้น บ้านทั้งหลังเงียบกว่าทุกคืน ไม่ใช่ความเงียบแบบวังเวง แต่เป็นความเงียบที่เหมือนทุกอย่างกำลังรอเวลา พ่อจัดเตรียมของตั้งแต่บ่าย ผ่านเครื่องครู ดอกไม้ ผ้าขาว เทียน และเศียรมโนราเก่าแก่ที่ไม่เคยถูกแตะต้องมาหลายปี พ่อบอกผมเพียงสั้นๆ คืนนี้ไม่ต้องกลัว แค่ตั้งใจ ก่อนพระอาทิตย์ตก ผมถูกให้เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดเรียบสีขาว ไม่มีเครื่องประดับ ไม่มีของติดตัว ไม่มีโทรศัพท์ เหมือนถูกถอดทุกอย่างที่เป็นโลกสมัยใหม่ออกจากตัว เมื่อธูปดอกแรกถูกจุด กลิ่นควันลอยช้าๆ อบอวลไปทั้งบ้าน พ่อเริ่มกล่าวคำบอกครูด้วยภาษาที่ผมไม่เข้าใจทั้งหมด แต่หัวใจผมกลับนิ่งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ผมรู้สึกเหมือนกำลังนั่งอยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่ที่ผมควรเคารพโดยไม่ต้องมีใครบังคับ พ่อหันมามองผมแล้วพยักหน้า ยกมือไหว้ ผมยกมือ มือสั่นเล็กน้อย แต่ไม่ใช่เพราะกลัว เป็นความรู้สึกเหมือนกำลังจะยอมรับบางอย่างที่หลีกเลี่ยงมานาน ทันทีที่ผมก้มกราบ อาการปวดท้องที่หายไปครึ่งหนึ่งกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ความเจ็บ มันเป็นเหมือนแรงดึงลึกๆจากข้างใน พ่อพูดเบาๆ อย่าฝืน อย่าต้าน แค่ฟัง ผมหลับตา ลมหายใจเริ่มช้าลงเอง ทั้งที่ไม่มีใครบอกให้ทำ ในความมืด ผมเห็นภาพเดิมอีกครั้ง ศาลครู ลานกว้าง และท่านยืนอยู่ตรงหน้า แต่คราวนี้ท่านไม่พูด ท่านแค่ยื่นมือมา ผมลังเลเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะยื่นมือออกไป ทันทีที่แตะ เหมือนมีกระแสอุ่นไหลผ่านทั้งร่าง ไม่ร้อน ไม่เย็น แต่พอดี ผมได้ยินเสียง ไม่ใช่จากหู แต่จากข้างใน ไม่ต้องเหมือนใคร แค่ไม่ทิ้ง ผมสะดุ้ง ลืมตาขึ้น พ่อมองผมด้วยสายตาที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ใช่ความคาดหวัง แต่เป็นความโล่งใจหลังพิธี หลังพิธีผมรู้สึกเบา เบาจนแปลกใจ อาการปวดท้องหายไปสนิท ไม่มีอาการเวียนหัว ไม่มีอ่อนแรง เหมือนร่างกายกลับมาเป็นของผมอีกครั้ง คืนนั้นผมนอนหลับโดยไม่มีความฝัน แต่เป็นการหลับที่ลึกและสงบ เช้าวันรุ่งขึ้น พ่อพูดกับผม จากนี้เอ็งไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกอย่าง แค่ไม่ปฏิเสธ ผมพยักหน้า เป็นครั้งแรกที่ผมไม่เถียง ไม่ถาม และไม่หัวเราะกับเรื่องครูหมอ ผมรู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่มันคือการยอมรับรากของตัวเอง หลังจากคืนนั้น ชีวิตผมไม่เหมือนเดิม แต่ก็ไม่ถึงกับเปลี่ยนไปทั้งหมด ผมยังเป็นวัยรุ่นคนเดิม ยังฟังเพลง ใช้มือถือ เรียน และใช้ชีวิตแบบคนรุ่นใหม่ เพียงแต่ในใจมีบางอย่างเพิ่มขึ้นมา อาการปวดท้องไม่กลับมาอีกเลย หมอที่โรงพยาบาลยังงง ผลตรวจทุกอย่างปกติ เหมือนร่างกายผมไม่เคยป่วยมาก่อน แต่ผมรู้ดีว่ามันไม่ได้หายเพราะยา พ่อไม่ได้บังคับให้ผมต้องรำ ต้องประกอบพิธี หรือต้องเป็นเหมือนครูหมอรุ่นก่อน พ่อแค่สอน ครูหมอไม่ได้เลือกคนที่เก่งที่สุด แต่เลือกคนที่ไม่ปฏิเสธ วันหนึ่ง มีคนในหมู่บ้านมาขอให้พ่อช่วยดูพิธี พ่อหันมามองผม เหมือนถามโดยไม่ต้องพูด ผมลังเลเล็กน้อย แต่ก็พยักหน้า ไม่ใช่เพราะกลัว ไม่ใช่เพราะฝัน แต่เพราะผมอยากรู้ว่าสิ่งนี้จะเดินต่อไปยังไงในมือของผม ผมไม่ได้ทำเหมือนพ่อ ไม่ได้ทำเหมือนครูหมอรุ่นก่อน แต่ผมทำด้วยความเคารพ ตั้งใจ และไม่อูดอ้าง ผมเรียนรู้ว่า แก่นของครูหมอมโนราไม่ใช่พิธี แต่คือความกตัญญูและการไม่ลืมต้นทาง คืนหนึ่ง ผมฝันอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีการเตือน ไม่มีคำสั่ง ท่านเพียงยืนมองแล้วยิ้ม เป็นรอยยิ้มของผู้ใหญ่ที่เห็นเด็กคนหนึ่ง เริ่มเดินเป็นทางของตัวเอง ก่อนตื่น ผมได้ยินเสียงสุดท้าย เอ็งไม่ต้องเหมือนครู แค่รักษาครูไว้ในใจ วันนี้ผมยังใช้ชีวิตในโลกสมัยใหม่ แต่ในบ้านยังมีที่ของครูหมอ ผมไม่เรียกตัวเองว่าผู้วิเศษ ไม่ใช่หมอผี และไม่ใช่ผู้มีฤทธิ์ ผมเป็นแค่คนหนึ่งที่รับรู้ว่า บางสิ่งไม่จำเป็นต้องพิสูจน์เพื่อจะมีคุณค่า ครูหมอมโนราไม่ใช่ผี ไม่หลอก ไม่บังคับ ท่านแค่รอให้ลูกหลาน พร้อมจะรับ และวันที่ผมยอมรับ ไม่ใช่วันที่ผมสูญเสียตัวตน แต่เป็นวันที่ผมได้รู้จักตัวเองอย่างแท้จริง